สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพทก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ครบรอบอนาคิน 11 เดือน เย้ โอเค เราก็อยู่ที่โรงแรมลามิเนร่านะคะที่พัทยานะคะ
แบบจริงๆยิ้มยิ้มได้เที่ยวแล้วมันสนุก
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ก็คือมาเช็คอินแล้วนะคะ ก็คือทางโรงแรมนะคะ ก็มีรถกอล์ฟนะคะ พาเรารับส่งไปที่วิลล่านะคะทุกคน นี่แต่ว่ามีเจ้าเด็กนะคะที่ ดูตื่นเต้นมากแล้วก็อารมณ์ดีมาก
เอาเหรอ
ใช่ไหม ผมไม่ได้ฟันร้อนหน่อย
เขายิ้มเขายิ้มไม่เห็นฟันนะพี่เจดูดิ
ผมแค่ฟันยังไม่ขึ้น โอ้ อย่าว่านะ
อุ้ยขอโทษ
เออ
โอเค ตอนนี้อนาคินก็คือเล่นสระอยู่ในห้องใช่ไหมคะคุณพ่อ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อนก่อน แล้วก็ถ่าย sample นิดๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแบบรีวิวแบบเต็มนะคะทุกคน ใน <laughs> ดูพ่อลูก
The next day.
เราก็อยู่กันที่ห้องอาหารของโรงแรมลามิเนรานะคะ อันนี้ก็คืออนาคินนะคะ ก็กำลังทานข้าวอยู่สำหรับใครนะคะที่มี baby เนาะก็ไม่ต้องกังวลเนาะว่าแบบที่โรงแรมจะมีแบบโต๊ะทานข้าว baby ไหมมีค่ะ ก็มีให้เลย แล้วก็มีชุดทานอาหาร แล้วก็อย่างอนาคินเริ่มทานข้าวได้นะคะ ก็เมื่อกี้เราก็สั่งแบบไข่คนนะคะ ให้น้องทานเขาก็จะทำแบบเป็นสูตรของเด็กนะคะ เราก็สั่งเป็นแบบ egg Benedict นะคะมาทาน แล้วก็อาหารมีหลากหลายอย่างมาก พี่เจษก็คือกินหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกันค่ะ ก่อนจะเข้าห้องนะคะ เราก็จะพาไปดูในส่วนของ Kids Room ของที่นี่ก่อนนะคะสำหรับครอบครัวเนาะที่แบบมี baby มานะคะ บอกเลยว่าโรงแรมนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่ามีห้องให้ baby เล่นด้วย นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอย่างแรกเลยค่ะ ว้าว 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 ทางขวามือนะคะ ก็จะเป็น Kids Room เนาะแล้วก็ทางซ้ายมือของเราก็เป็น Water Park นะคะสำหรับ baby นะคะ โอเค เดี๋ยวเย็นๆนะ เราพาคินคินมาเล่นเนาะอันนี้นะคะก็เป็น Kids Room นะคะของโรงแรมรามิเนรานะคะที่พัทยา ถ้าใครมีลูกนะ โรงแรมนี้คือ ที่สุด ที่สุดแล้วดู คืออะไรคะ
อืม
ไปบ้านบอลเหรอคะ
โอ้ยนู่นพาไปดูนู่นก่อนกลาด
ไปค่ะ ไป อ๋อ
คอลเลกชันรถ
โอ้โห มีกี่คันเนี่ย คันไหนดี
คิดเลือกคันไหนครับ
จริงๆนะ ครบรอบ1 ปีถ้าคินคินมีเพื่อนนะ พาเพื่อนมาสัก10 คน พาเพื่อนมาสัก10 คน
โอ้โห
ปาร์ตี้รถเลยใช่ไหมคะ ของเล่นเด็กอะคะ เยอะแยะมากมาย บอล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 อ่ะลงมาเลยลูก
โอ้
ถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไป room tour กันค่ะ ไป นี่
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วก็146นะคะ หวยงวดนี้หรือเปล่า
ใครอยากเป็นเศรษฐี
นี่พอเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็น ห้องน้ำนี่ก็จะมีสอง เขาเรียกอะไรอะซิงค์ใช่ไหม
สองอ่าง
สองอ่างสองซิงค์นะคะอุ้ยแล้วเขาก็มีแบบเครื่องอุ่นนมให้ด้วยนะคะ แล้วก็
นึ่งกดนม
เครื่องนึ่งขวดนมแล้วก็นี่เป็น ที่ล้างขวดนมเนาะน่ารักมากเลยอ่ะสำหรับคนที่มีเบบีนะคะ
ที่ล้างขวดนม
ก็คือเขาใส่ใจมากๆ ตอนจองนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยมีเด็กหนึ่งคนนะคะ ก็เตรียมแบบนี้ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น ชักโครกนะคะ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำให้เบบีด้วย
เตรียมไว้ให้ครับผม
นี่เตรียมไว้ให้ใส่ใจมากนะคะ ห้องของเราในทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง Deluxe Pool Villa นะคะ with Pool Access ค่ะ นี่เขาเตรียม cot baby cot นะคะ ให้อนาคินด้วย ก็คือสำหรับใครที่ มีลูกเล็กมานะคะ ก็แจ้งทางโรงแรมโรงแรมก็คือจะเตรียมพวกนี้ให้หมดเลยเนี่ย มีของเล่นด้วย ดูดิ คือถ้าเกิด baby เบื่อก็คือเล่นของเล่นได้ แล้วก็มี cot และที่สำคัญเขามีแบบเครื่องฟอกอากาศด้วยสำหรับห้องที่มี baby เนาะก็จะมีเครื่องฟอกอากาศให้ ออกจากห้องมานะคะ ก็คือสามารถเล่นน้ำตรงสระส่วนกลางได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนนะคะ ทั้งสองมุมแล้วก็นี่ ทุกคนเราอยากให้ดูอันนี้นะคะ
ครับผม
ก็คืออันนี้คือสระในห้องเนาะแล้วคือยังไงคะพี่เจษ
ก็คือสระในห้องอันนี้เจ๋งมาก คือเป็นสระโอโซน
อืม อ่า
ไม่มีคลอรีน ไม่มีเกลือ
อ่า
ก็คือฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนนะครับผมน่าจะเป็นโรงแรมแรกเลยในประเทศไทยที่เป็น
ค่ะ ใช่
สระโอโซนอยู่ในห้องด้วยนะ
ใช
และก็มี
่
จากุซซี่ มีรีโมท
ฮะ ยังไงคะจากุซี่
มีนี่ไงเราสามารถเปิดจากุซซี่ได้ครับ
อ่ะยังไงคะ อุ๊ย
นี่ เสร็จแล้วก็มีปรับไฟได้ ถ้าเราไม่ชอบไฟก็ปิดไฟ ปั๊บเปลี่ยนไฟได้ นี่
อ่าปิดไฟได
หรือจะเอาสีแดง
้
สีฟ้ากระพริบตืดตืดหรืออะไรอย่างงี้นี่
โอ้โหกระพริบกระพริบ
ได้หมดเลยนะครับผม
ก็จริงๆบอกเลยว่าเป็นห้องที่เหมาะกับมาปาร์ตี้
ใช่
มากๆคือ
ปาร์ตี้กับลูกๆปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้
ปาร์ตี้กับลูกก็ได้จริงๆปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้นะมากันแบบเพื่อนๆแบบแก๊งสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ ที่นี่เป็นโรงแรมที่เป็น pet friendly ด้วยนะครับ สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วย
อ๋อโอ้โหดีมาก
แล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสระน้ำอุ่น ไม่ต้องกลัวว่าอยู่ในห้องเปิดแอร์หนาวแล้วน้ำจะเย็น
อ่า
เขาปรับอุณหภูมิเนี่ย balance กัน ไม่ใช่ balance กัน ถ้าสมมติเราปรับแอร์เย็นปุ๊บสระจะอุ่นขึ้น
โอ้โห
โคตรล้ำ
ว้าว
ล้ำมากจริงๆ
มากๆนะคะ และไม่ไกลจากโรงแรมนะคะเราก็มาแวะกันที่วันเวลาคาเฟ่สเปซนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ทุกคนคะเราก็ว้ามาที่มิฟฟี่คาเฟ่นะคะที่พัทยานะคะบอกเลยว่าถ้าใครมีลูกนะคะต้องมาคาเฟ่นี้น่ารักมากๆเลยเราสั่งไก่ป๊อปมานะคะแล้วก็สปาเกตตี้ไส้กรอกแล้วก็ลาเต้ค่ะดูลาเต้มาพร้อมแบบ น้องกระต่ายน่ารักมาก พาคินคินนั่งสองแถวครั้งแรก dance สิเยอะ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  ยังไม่จบกับเรื่องกินนะคะ เราก็มาต่อกันที่เคปบีชคลับพัทยานะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือเป็นร้านอาหารที่ติดทะเลนะคะทุกคนอนาคินก็คือ enjoy มาก แต่ว่าลืมตาไม่ขึ้น เหมือนพ่อเลย สวัสดีครับ ทุกคนคะ เราก็คือจะเซอร์ไพรส์วันเกิดอนาคินครบรอบ 18 เดือนกัน ครบรอบ 18 เดือน ครบรอบ 18 เดือน
ครบรอบ18 เดือนกันนะคะ
ครบรอบอนาคิน 11 เดือน เย้ ซึ่งนะคะแพทนะคะบอกทางโรงแรมว่าเนี่ยเดี๋ยวทริปนี้ที่จะมานะคะ เราจะมา จัด birthday ให้คินคินนะคะ ครบรอบ 11 เดือน นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือทางโรงแรมจัดให้เลยนะคะ มีทั้งเค้กนะคะ เราได้บอกว่าเนี่ยอนาคินชอบสีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ ทางโรงแรมก็จัดเค้กน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปไดโนเสาร์สีฟ้าสีเหลืองให้ แล้วก็มีลูกโป่งด้วย มีแบบเห็นไหม Happy Birthday นะคะ มีดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ก็คือแม่ชอบนะคะ นี่แล้วก็สระ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู ข้างนอกนะคะ มีอาหารด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเซตที่ชื่อว่า Mingle Miracle นะคะ ทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเซตแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าใครนะคะมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือมากับครอบครัว สามารถแจ้งทางโรงแรมได้เลยว่าเอ้ยจะมีจัดวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวโรงแรมก็คือจะจัดการให้หมดเลยนะคะ จริงๆก็คือน่าจะเสร็จพ่อแม่ก่อนแหละ เพราะอนาคินก็คือยังกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิกตัว คุณอนาคินมานะคะ กับคุณพ่อนะ คุณพ่อยังไม่รู้เรื่อง โอเค
นาท
อนาคีิน เข้าไปเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย flower
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ
อุ้ยมี
้ย
flower ด้วยเห็นไหม
มี flower ด้วย
นี่
โอ้ย น่ากินจังเลย
โอ้โห
น่ากินจังเลย อุ้ยพี่วายมีรูปคิงๆกับพ่อพ่อแม่แม่ด้วย
ปังไหมคะ
น่ารักมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางโรงแรมมากๆเลย
ก็คือเขาบอกนะคะว่าที่นี่นะคะเป็น small luxury hotel
อืม อ๋
ที่เดียวนะคะในจังหวัดชลบุรีเลย
อ ครับ
เพิ่งได้รับเลย
อ่า
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราก็ถ่ายบรรยากาศน่ารักน่ารักให้ดูแล้วก็ถ่ายรูป insert ให้ดูนะคะ
ครับผม เดี๋ยวขอคิงคินไปเล่นลูกโป่งก่อน
Day 3.
เช้านี้ค่ะเราก็ floating breakfast นะคะ ตามสไตล์ influencer เซตอาหารเช้านะคะน่ากินมากๆ แต่ก็คือถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปเสร็จก็คือเดี๋ยวเอาอาหารนะคะ ขึ้นไปกินบนห้อง ขึ้นไปกินบนห้อง ก็เดี๋ยว insert รูปสวยๆให้ดูนะคะ และเช้านี้นะคะ เราก็มาเล่นสวนน้ำกันครับ ลูกครับ เป็นไงครับ ลุยไหมครับ นี่พี่เลี้ยงก็คือ
หนาวไหม
เล่นแล้ว หนาวเหรอคะ
หนาวไหม
หนาวไหมคะคินคินไหนลุยครับพ่อ พาเล่นอะไรสไลเดอร์สิ วันนี้นะคะก็คงไม่มีอะไรมากนะหลังจากนี้ก็คงไปทาน breakfast แล้วก็ พาคินคินไปหลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะคะ พ่อคะคืออะไรอ่ะ
กินเค้กลูกไง กินเค้กพ่อหิวแล้วตอนนี้
อ่ะ ช่วยกันอ่ะ
งำ อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยมาก
<laughs> เป็นทริปที่เรามาเที่ยวกันใกล้ๆนะครับพาอนาคินมาฉลองครบ 11 เดือน
3 วัน 2 คืนเนาะอยากบอกว่าชอบที่พักมากๆนะคะ
ครับผม
เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวแล้วก็อนาคินก็คือ
ใช่
happy มาก มีทั้ง water park มีทั้งkids room อะไรอย่างเงี้ยให้
มีสระว่ายน้ำในห้อง
ใช่ในห้องสำหรับใครนะคะที่สนใจมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ IG Facebook อะไรอย่างเงี้ยไลน์แอดทางเพจได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทริปหน้านะคะ จะไปเที่ยวไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะพาคินไปเที่ยวไหนอะไรยังไงนะคะ
ครับผม
ก็จะอัดให้ดูนะคะ บ๊ายบาย Wheels gonna bus go round and round, round and round, round and round.